โอ้ เยี่ยม
Deep in the shadows.
พี่น้อง ออกไปจับจักจั่นมาเนาะดึกแล้วเนาะจักจั่นนะกำลังหลอกคาบพี่น้องหลอกออกมาแล้วคาบของเขาเนาะอันนี้เริ่มปีกแข็งแล้วเริ่มสิบินได้แล้วพี่น้องเนาะกำลังสิบินได้แล้วอันนี้นี่ยังอ่อนอยู่เนาะปีกยังไม่ทันแข็งนี่ปีกแข็งแล้วพี่น้องปีกแข็งแล้วอันนี้อ่อนอยู่อ่ะเย้อ่าฮ่าฮ่าเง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 าอืมโอ้ติดมือพี่น้องอืมก็แน่นเนาะเอาเอาเอาสิไปไสสิไปไสจะเฝ้าไปจะเฝ้าไปโอ้มันปีกมันแข็งแล้วพี่น้องอืมอืมอืมตัวแม่อ้วนขนาดเลยตัวนี้เนาะว้าอืมไม้ไข่เต็มท้องแล้วเนาะอืมแค่แล้วอืมจักจั่นจักจั่นนางฟ้านางฟ้าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลจะไปไหนกันนางฟ้าตัวอ่อนๆหาหมองไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้ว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 จะเฝ้าไปจะเฝ้าไปว้ายอืมแซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยตัวอ่อน ว้ายเป็นยังไงพี่น้องว้ายมันมันพอสันเบิดพี่น้องว้ายเป็นยังเนี่ยจักจั่นเป็นนางฟ้าล่ะพี่น้องเอ้ยอะไรนี่ย่างมาส่องเบิ่งในสวนในบ้านน่ะเนาะแต่ว่าเอเดลต้องจำเป็นต้องจับเนาะบ่ได้เอาแนวมาใส่เลยพี่น้องเอามือเนาะจับถือไปบ่หัวสิได้สิได้จักโตเนาะเพราะว่ามันไหวแล้วเด้อจักจั่นมันสิเบิดแล้วพี่น้องเนาะอืมอืมไตงมงิมงมงิมงิมงิมเลยนะเห็นบ่เกาะแน่นเอ็ดเลยเห็นบ่อืมปีกมันเริ่มแข็งแล้วพี่น้องเห็นบ่อ๋อปีกเริ่มแข็งแล้วงามขนาดเลยพี่น้องว้าวเอาไปต่อพี่น้องเฮ็ดจังไดตัวนี้ฮะเอาก็ไปต่อมีอีกบ่เนาะก็แขนอยู่พี่น้องอืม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 เขาจัดเราเนาะอืมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมตัวนี้ก็ยังกออยู่แขนอยู่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> มันไหวเบิดแล้วเด้อพี่น้องบ่มีแล้วจักจั่นเนาะแต่ว่าโอ้มีอีกตัวพี่น้องแล้วเบิ่งทางนี้มีบ่บ่มีเนาะไว้มีหอดอึ่งเผาแต่ว่าเขาสิไปจักจั่นพี่น้องพี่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 ผู้ใดเห็นนะบ่ว้าวโอ้ยมีอีกตัวตัวนั้นก็อยู่แขนนี่เห็นไหมพี่น้องมันก้อแน่นะมันก้อฮะบ่บินเด้อเพราะว่าปีกมันบ่ทันแข็งเนาะเห็นนะบ่มีอีกตัวนึงเอามาจับตัวนี้น้ำเนาะโอ้ย <laughs> ตัวที่สองของเรามาแล้วช่างช่างเราบอกแม่แม่หน่อยไปไม่ต้องมาจับเลยไปหาตัวใหม่เลยอืม สองตัวเลยพี่น้อง สองตัวโอ้เกาะแน่นเป็ด หมุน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  มีบ่ทางนี่ โอ้ เด็กเราได้นี่ จักโมงแล้วเนาะ เริ่มเมืองนาฬิกา เนาะ สองทุ่มครึ่งสิสามทุ่มแล้วล่ะพี่น้อง เนาะ ปั๊บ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  โอ้โหปล่อยตัวพี่น้อง เห็นปะ จ๊ะเอ๋ มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง วันที่ยี่สิบเด้อ เนาะ ยี่สิบมีนาคมเนาะพี่น้องเนาะว้าว อันนี้มันคืออีหยังนี่ ฮะ มา นี่ ของปลอม นี่ของปลอมโอ้นออกไปที่ย่ำใดนี่ฮะ มีเหรอพี่น้อง โอ้ต้นโคนต้นนี้ก็เป็นพุ่ม มันเคยออกนะแต่ว่าพุ่มมันหนาเนาะว้าวพี่น้องว้าย ยังมีอีกอยู่ ว้ายยังมีอีกอยู่พี่น้อง ว้ายจับเด้อจับจับจับ อืมอันนี้ของปลอมเนาะกาบมันพี่น้อง อ๋อเกิดมาอีกนี่นี่กาบมันนี่มันไปแต่ย่ำได้บ่เนาะ หมุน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  มีบ่ โอ้ยเต็มมือแล้วพี่น้อง หลายตัวแล้ว หมุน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  ว่านก็ได้มองนี้นะพี่น้อง มันนี่ออกมาบ่ โอ้ออกพี่น้อง ว้าย มันก็ออกมาคือเก่าเนาะ แต่ว่าอยู่หญ้าอยู่พี่น้องเห็นบ่เห็นน้ำบ่เนี่ย พี่น้องเห็นน้ำบ่เนี่ย น้ำหญ้าไอ้บ่ทันขึ้นสูงเนาะ กาบมันถ้าต้องเอาดึงมันออกต้องบ่สั่น โตอ่อนๆนะพี่น้อง อืม หาเด้อ มีบ่มีบ่มีบ่โอ้ย โอ้ยมันเหี่ยวใส่มือพี่น้องแสบ อืม อืมบ่ได้ขวดมาใส่เนาะ อืมได้ หลายตัวอยู่ ไปต่อ มือนี้พ่อ พี่น้อง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ว้ายมีอีกอยู่ เห็นปะ จับ ปั๊บ โอ้โอ้ เนาะ กลับมาก่อน มีบ่ ต้นนั้นไม่ว่าตามหลักมันมันเคยมีนะต้นทางนี้เนาะ อืม สองสอง มาหมู่บ้านกับอะไรเด้ต้นทางนี้เนาะ มันเป็นพุ่มนาแล้วเนาะ บ่หมุนเด้อพี่น้องเพราะว่ายาน มันติดสวน ติดสวน ติดสวนฟัง ฟังผลเนาะ งูเงี้ยวหลาย ย่าน ย่านเด้อ อ่าต้นนี้มีบ่หมู่บ้านได้อยู่เด้ตัวหนึ่ง เนาะหมุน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  อยู่ในสวนบ้านของเรามันจะมีไหม โอ้มันนี่มีเขียดแต่เขียดตำปาด เนาะ ว้าวพี่น้องเห็นมั้ย ผู้ใดเห็นน้ำ ว้ายขึ้นสูงแล้วพี่น้องโอ้ยพ่อน่ะ โอ้ จับ ว้า เออ เต็มกำมือเลยพี่น้องโอ้ยเหี่ยวใส่มือเสียพร้อม แต่ว่า สวนในบ้านเนาะก็ย่างจับ มันหล่นมือไปโลดเนาะ ตามจริงมองนี้มันก็หลายนะมันมันเคยขึ้นเนาะ ห้องก็สีช่องไปแต่มองได้มันเคยขึ้นเนาะ แล้วแล้วแล้ว ต้นลำไยละ เนาะ ยัง ยังแฉะ แสดงว่า มันเกี่ยวจักจั่นลงมาบ่พี่น้อง ต้นนี้กับว่านก็ได้มันนี่คือบ่ได้ มันบ่ทันออก เนาะ หมุนนี่พี่น้องตาไล่ละเนาะ อันนั้นคือหักน้องมาทีนี่ ต้นมะพร้าวข่อยเป็นอีหยัง แม่งอีหยังกัด โอ้ ช่างนี่ชวดมากบ่ได้ยักเจียดอกนี่ไม่ไง ทั้งต้นหมกย่อมต้นมะพร้าวใกล้ๆสิเข้าบ้านเนาะโอ้ยบักสร้าง บักสร้างกับบ่ยางน้ำเด้อพี่น้อง มันขี่ข้าน หึ มันมาสร้างตามจริงทุกเจ้ต้นหมกม่วงนี่ใต้นี่ก็มีนะแต่ว่ามันนี่ก็บ่มี บ่มีบ่มี อันนี้มียังสร้าง อ่ะ ฮะ ฮะ หอมดอกลาตีแล้วพี่น้องยามคืนนี่หอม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  เนาะ แต่ว่า เอาเอานี่ไปเก็บก่อนเนาะ เก็บแล้วพี่น้องวันละนิดวันละหน่อย ว่ามันเห็นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังกำลังกำลัง อืม เห็นป่ะพี่น้อง คุ้มตาดำ มีแล้วหนึ่งตัวจับ เยี่ย <laughs> กัดเจ็บเลยพี่น้อง บ่ได้ขวดมาใส่ กลับมาเนาะ กลับมาไปทางไหนอีก หาทางในบ้านล่ะเพราะว่า มันจักจั่นมันไว้เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะสีได้มือละ นิดละน้อย อ่าร่วมกันไว้เนาะ มารวมรวบรวม มีบ่ โอ้อันนั้นกาบมันต้น โอ้ยเจอของปลอมแล้วพี่น้องเห็นบ่ อะไรเห็นน้ำ เห็นไหม มันลอยออกเนาะเด็กเด็กมันก็ออกเนาะ นี่ตั้งหลายตัวพี่น้องที่หาตัวไหม เอ้า เอ้า โอ้ออกมาแม่กับมี่ ฮะพี่อีกโอ้ตัวนี้ออกหลายตัวเนาะลอยออกป้าเต็มต้นเลยพี่น้องมา โอ้บักย่างหลายเลย ฮะ ป้าลอยออก เนาะ ออกตอนไหนนี่ ออกเด็กเนาะ โอ้นั่นอีกตัวหนึ่งโว้ยย้อนหลังไปเป็นนางฟ้าแล้วพี่น้องเห็นไหมเห็นไหม อ้ายมอนกบเจอนางฟ้าอีกหนึ่งตัวกับคุ้มตาดำเนาะ ตัวที่สอง เมื่อนี้ เมื่อนี้วันอังคารวันที่ยี่ ยี่สิบสองพี่น้อง ยี่สิบสองแล้วยี่สิบสองมีนาคม เนาะ หมุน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  ได้แยกตัว เนาะเมื่อวานก็ได้แปดตัวพี่น้อง ตัวอ่อนเนาะ หาเก็บในบ้านน่ะนะ หืมหืมมันยังมันยัง ชักสงสัยมันยัง โอ้บอแมน มองนี่มันก็มีโอ้ย ญาติพี่น้องก็อยู่น้ำ <laughs> โอ้นี่พี่น้อง ว้ายกำลังสิเป็นนางฟ้าอีกแล้ว นางฟ้าจักจั่น นะจับเนาะว่าท่านออกดีเนาะ โอ้โอ้โอ้นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ว้าย นี่ นะ โอ้ แต่ว่า บักขุมตาดำมันไตพี่น้อง กับแหนมมันก็กัดมือเลย เนาะ อืมมาเกียดตำปาดพี่อีกตัวหนึงพี่น้องโอ้ตรงนี้คือสีได้หลายตัวเถอะ ฮะ อาจารย์ จับเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ค่ะปั๊บอืม อืม ข้างบนมีบ่ต้องสอดส่องโอ้ โอ้มันไตมือพี่น้องฮะ มีบ่หันทางนี้มองมันเคยออกเนาะ ตัวมันต้นนี้พระท่านมี มาต้นนี้ต้นที่ออกลายๆนี่นะมันนี่มีบ่โอ้มีอยู่ตัวนึงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วก็เซยไว้เห็นแล้วก็เซยไว้โอ้ผมตาดำกับมีพี่น้อง ว้ายนี่อีกตัวนึงพี่น้อง อืมจับ โอ้นี่อีกตัวนึงนี่ อันนี้เป็นนางฟ้าแล้วพี่น้อง นางฟ้าจักจั่นโอ้ โห ว้า ได้หลายแล้วเต็มมือแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มองนี่ต้นหกเลย มันเคยออกเนาะแถวนี้เนาะ อืม แต่ว่า เต็มมือแล้วพี่น้องเฮ็ดได เออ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 มันกัดมือเลยเออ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  มองนี่มันเคยออก สองสองสอง พอมีเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ต้องเอาไปเก็บก่อนเนาะเก็บก่อนเก็บก่อน พี่น้อง เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ยมันไต น้องเอ้ย นั่นตกแล้วนั่น โอ้ย เออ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 มากุมตาดำกัดมือ น้อง โอ้ย เอาบ่คิดว่าจะได้เนาะ อืม ย่างมาส่องมาซื้อพี่น้องเอ้ย เข้าบ้านก่อน ไปยาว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 เร็ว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 ปักสร้าง สร้างอยู่ไส บอกกวาดแม่แม่ ไอ้ยะ <laughs> โอ้ยกวาดอยู่ไสเนาะ กวาดอยู่ในตู้เย็น <laughs> ถ้าก็เสียไปใส่รวบรวมไป เนาะพี่น้อง เข้าบ้านมา อืม โอ้ เข้าบ้านเขานอนเนาะเนาะอืม อืม ครับ ขวดที่เก็บไปหมู่บ้านเนาะ เอามาร่วมกัน อืมเขากำลังสีใต้นี้เนาะ อืม อืม ตับ คุ้มตาดำใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนี่ยอืม อืม นี่ก็นางฟ้าใส่ลงไป อืมสองตัวเนาะ สามตัว อันนี้ปอก สี่ตัว อันนี้ลอกคราบแล้ว ห้าตัว หกตัวเนาะ ต้องแช่น้ำไว้เนาะพี่น้องเพราะว่า บริษัทมันสีโตดำเนาะเวลาเขาเห็ดกินเนาะ โอ้ฝาปิดไว้ก่อนค่ะปิดไว้ก่อน เดี๋ยวว่าใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้โอเคเนาะ อันนี้ไม่ยังโอ้โอ้กุมตาดำโลดลงมาอย่างไรนี่ โอ้ ไต่ออกเนาะ ลงไปก่อน แต่ อันนี้ขวดน้ำผึ้งเด้อพี่น้องบาดพี่น้องขึ้นมาสูงแล้ว ว้าย เห็นไหมพี่น้อง งามขนาดเลย จักจั่น มีปีละครั้งเด้อพี่น้อง เนาะ จับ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  โอ้ ว้าย อ้อมต้นลำไยเนี่ยคือคนในบ้านเนาะ นี่ค่ะอีกตัวหนึ่งโอ้นี่ก็ที่ปีกแข็งแล้วนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วย่อมยับย่อมยับย่อมยับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อ๋อ จับเหรอ เอาอ่า <laughs> กำแต่มือพี่น้องก่อนที่เขานอนอาบน้ำแล้วเนาะแต่ว่ากินข้าวอาบน้ำแล้วเนาะก็ไป ไปจักจั่นอ่า มัน มันสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องมันก็บ่หลายเนาะ เห็นบ่ จักจั่นได้ประมาณจักโตเนาะเนาะโอ้ยมันก็ตายเลยเนาะเนาะอืม สองตัว